เดี๋ยววันนี้เรามาดู ROBO R สี่สิบ เครื่องดูดฝุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดไม่ใช่ มันคือ monster ตัวใหม่นั่นเอง ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับอ่าก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว ROBO R สี่สิบ ให้ดูกันทุกคนนะครับ แต่อันนี้คลิปคลิปนี้ขอเน้นไว้แน่นๆว่าอย่าทำตามนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับผู้เล่นทุกคนก่อนนะ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูที่กิจกรรมมันก่อนนะครับ ช่วงนี้มีอะไรบ้างนะ นี่มี Rune and Artifact Summer Event นะครับผมอ่าก็กิจกรรมนี้แจกมากถึงสกอร์แสงมืดเลยนะอ่าจะมีการสะสมแต้มนะครับ ถ้าเราแบบเราได้รับ rune นะครับผม rune หกดาวก็จะเจ็ดแต้มอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อ่ามีการใช้หินหลอมนะครับ หรือว่าได้รับหินอ่าเจ้าพวกอ่าหิน Grindstone Memorial Stone นะครับ ได้ artifact ต่างๆ นี่ก็จะได้คะแนนมาด้วยนะครับ นี่ซึ่งการสะสมแต้มนะครับผมเราจะสามารถสะสมได้ทุกวันกิจกรรมนี้สำคัญมากสำหรับโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่เลยนะครับ เพราะว่าทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถได้เจ้าตัว artifact เนี่ยรีเวลสีม่วงสีส้มเนี่ยค่อนข้างโอ้โหมีโอกาสสูงมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการแบบสะสมแต้มไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าสะสมแต้มก็จะได้รางวัลพวกนี้มาเห็นไหมฮะ รางวัลตอน พันหกร้อย เนี่ยได้ rune สีส้มด้วยนะครับ และสามารถเลือก type ของ rune ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากในการเติบโตของ ไอ ดี นะครับอ่ามี scroll แสงมืดนะครับผมที่เอาไว้ล่อตาล่อใจเพื่อนหลายๆคนนะครับ มีหินหลอมด้วย แล้วก็มี artifact สีส้มด้วยนะครับ ก็ทุกกิจกรรมนั้นสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ แล้วก็เอา rune กับ artifact สีส้มไปอันนี้สำคัญมากต่อการเติบโตของ ไอ ดี นะ เอาละครับกลับมาที่ตัว รีวิวของเรานะครับ เนี่ยครับผมพอดีว่าวันแรกเนี่ยผมเปิดได้ ROBO R สี่สิบ เนี่ยตัวแรกมาเลยในซีรีส์ของ Monster ใหม่นะครับผมก็เลยเอ้ยมันมีท่าระเบิดตัวเองมันเท่มากๆผมก็เลยเอามาปั้นๆดูลองหลายแบบมากๆนะอ่าแล้วก็ได้ผลสรุปมาแบบนึงนะครับผมอ่าซึ่งอันนี้ย้ำอีกทีนึงอย่าทำตามนะครับเอาละครับอ่าเจ้า ROBO R สี่สิบ นะครับนั้นเลเวลสี่สิบนะครับเป็น monster สาย เอช พี นะครับ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยทีเดียวนะอ่า attack กับ defense เนี่ย attack ค่อนข้างน้อยเพราะเป็นสาย เอช พี แล้ว defense หกร้อยสิบห้า ใช้งานได้เลยนะครับ speed หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับผมก็ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็น speed พื้นฐานนะครับผมอ่าเจ้า ROBO R สี่สิบ เนี่ยนะครับผมมันมี skill อะไรบ้างนะครับท่าแรกเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยนะครับ Energy Bolt นะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมอ่าเพื่อที่จะมีโอกาสในการทำให้เกิดเกราะแตกเนี่ยสอง turn ด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งๆนะครับผมอ่าถ้าติดเกราะแตกสอง turn ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่การโจมตีเนี่ยจะรุนแรงตาม max เอช พี ด้วยก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ นี่ตอนนี้ skill ท่านี้นี่อ่านตอนแรกนี่โอ้โหว้าวเลยนะครับ Self Destruction ทำการระเบิดตัวเองนะครับอ่าการโจมตีเป็นรูปแบบของ เอช พี Scale นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้แล้วท่านี้จะตายเลยนะครับ ตายในทันทีนะครับ ก็ท่านี้ถ้าเกิดว่าอัพ skill เต็มนะครับ จะเพิ่ม damage ค่อนข้างมากอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown ลงหนึ่ง turn นะครับ ถือว่าอ่ะพอใช้ได้เลยพออ่านปุ๊บนี่ว้าวเลยว้าว โอ้ เป็นสาย เอช พี แล้วก็ระเบิดเติม เอช พี ด้วยนะ แล้วก็นี่ครับ Revival Sequence นะครับผมก็คือจะทำการฟื้นตัวเองขึ้นมาด้วย เอช พี หนึ่ง นะครับผมแล้วก็หลังจากอ่าหลังหลังหลังจากนั้นจะทำให้ตัวเองอยู่ใน Nuclear State นะครับ จะกลายเป็นภาวะลูกอ๊อดนะครับผมจะเหลือแกนกลางอยู่อย่างเดียว แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ติดพวก debuff ต่างๆด้วยนะครับ และนอกจากนี้ก็คือว่าจะทำการฟื้น เอช พี ทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดสมมติว่า เอช พี เนี่ยของเจ้าตัวนี้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ก็จะฟื้นชีวิตกลับมาได้ อันนี้คือสามารถที่จะใช้ตัว heal ตัวอื่นเนี่ยงัดขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ถ้า heal งัดขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยก็คืออ่าเจ้าตัวนี้ก็จะฟื้นชีวิตกลับมาเป็นเป็นปกตินะครับ หรือว่าจะใช้กับวาไฟอะไรพวกนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าก็พอเอาไว้เสร็จแล้วนะครับท่าหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มเกราะแตกเข้ามาด้วยนะครับ rune ที่ใช้เนี่ยผมใช้เป็น อี เอ็กซ์ กับ Will นะครับผมทำทำการทดลองมาหลายแบบมาก ช่อง สี่ เนี่ยผมลองระหว่าง Crit Damage นะครับผมกับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ดูเหมือนว่า เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะประโยชน์ในภาพรวมเนี่ยจะมากกว่าด้วยความที่มันเป็น เอช พี Scale ด้วยนะครับใน skill การโจมตีของมันและนอกจากนี้ก็คืออ่ามัน มันยังแบบคือการโจมตีถ้าเกิดว่า เอช พี เยอะๆเนี่ยมันก็ช่วยทำทำทำให้มันแทงได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบผมผ่านการวิเคราะห์มาแล้วว่าควรที่จะยังไม่ต้องกด skill ระเบิดตัวเองจนกว่ามันจะใกล้ตายพอมันใกล้ตายแล้วค่อยกด skill ระเบิดตัวเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะใน arena กันเกี่ยวกับความรุนแรงของ skill ต่างๆนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบน้องนิวเคลียร์กันนะครับในทีมที่ผมทดสอบเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลาย ๆตัวนะครับที่เป็นแกนสำคัญนะตัว heal นะครับตัว heal และตัวชุบเดี๋ยวเราจะใช้ arc ลมดูนะฮะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการทำ damage ด้วยว่ามันจะเป็นยังไง อยากจะย้ำอีกครั้งว่าอย่าทำตามนะครับสำหรับอ่าสำหรับวิดีโอนี้นะอันนี้เป็นแบบเป็นกรณีศึกษานะครับเพื่อที่จะอ่าเอาไปดูแล้วก็เอ้ยโอโอเค มันอาจจะใช้แบบนี้ดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อยอดแล้วพอเพื่อนๆรู้ว่าตัวแบบไหนมันเจ๋งกว่านี้ ก็สามารถจะใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะ ผมจะได้เอาไปเล่นตามนะครับเอาละอ่าทำเกราะแตกดาบหักนะครับฟรึบอ่าเอาละแล้วก็ส่งน้องไปนะครับ execute self destruction นะครับผมก็คือเป็นการลงมือปฏิบัติระเบิดตัวเองปัง ก็ damage ประมาณสักหมื่นกว่านะครับ ในจังหวะที่เจ้าน้องเนี่ยตายเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ใน nuclear state นะครับ nuclear state เนี่ยจะเหมือนกับเป็น monster ตัวหนึ่งที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่ายังติด EX ได้อะไรได้ rune effect ยังมีผลเหมือนเดิมนะครับ อ่าฮิวกลับมาก่อนนะครับ <coughs> แล้วเจ้าตัว nuclear state เนี่ย อันเนี้ยคือน้องเนี่ยจะ ตัวน้องเองเนี่ยจะ heal ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุก turn นะครับ ถ้าเลือดเต็มจะกลับมาอยู่ในภาวะปกตินะครับ แต่ต้องอย่าลืมว่า skill ไหนยังยังยังมี cooldown นะ ก็เดี๋ยวพอน้องเลือดเต็มน้องก็จะกลับมาอีกรอบนะครับ อู้หูโพล่ายิงแรงไปหรือเปล่า เนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ล่อมือล่อเท้าได้ดีมากๆเลยนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะรอให้น้องกลับมาแล้วก็ลองยิงท่าดูนะครับ ได้ไหมทันปะไม่ทันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งนะ ชึบ นี่รอบที่สองนะครับ นี่ฟึบโอล่าล่มนะครับ เกราะแตกดาบหัก แล้วก็เดี๋ยวเราลองยิงท่าหนึ่งใส่คารี่ดูนะครับ ก็ ห้าพัน นี่ก็ไม่ได้แย่นะนะครับ damage ถ้าเป็น เอช พี Scale เนี่ยถือว่าเอ้ยเอาเรื่องอยู่เลยนะ แล้วทำให้ติดเกราะแตกได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็ถือว่ามีประโยชน์มากทีเดียวนะครับ ระเบิดตัวเอง ระเบิดเวลาอะปึ้ง ได้ประมาณ แปดพัน ฮิล ถ้าเกิดสมมติว่า skill เต็มจะเพิ่มขึ้นมาอีกสักเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้ผมว่าอย่าเพิ่งไปกดท่าระเบิดมันเร็วมาก ไม่ต้องรีบกดนะครับ เดี๋ยวพอคือพอพอกดไปแล้วทีมมันเสียโอกาสเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองให้แบบน้องกลับมาบ้างนะครับ เนี่ยแล้วคือแบบว่าพอน้องอยู่ใน Nuclear State นะครับ น้องจะไม่ติดเอฟเฟกต์ใดๆเลยนะ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ <coughs> แล้วก็เป็นตัวแบบล่อมือล่อเท้าชั้นยอดทีเดียว แต่ว่าน้องก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ <coughs> โอ้โหแรงจัง นี่คารี่ของใครเนี่ยฮะทำไมมันโหดร้ายทารุณขนาดนี้ <laughs> คารี่อัดแรงมากนะครับ อ่ะก็ถ้าเกิดว่าตราบใดที่ เอช พี น้องยังไม่เต็มนะครับ น้องก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ นี่ปิ๊งปิ๊งเห็นไหมติด อี เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ ต้องรอ turn หน้า พอ turn หน้าเสร็จแล้วน้องก็จะกลับมาแล้วนะครับ อืม แกเลียนจัดการซะ ตึมตึม นี่เดี๋ยวน้องจะกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้ว รอนานแล้ว อุ้ย นี่กลับมาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในภาวะปกติ แล้วก็พวก cooldown skill อะไรก็จะถูกแบบเอ้ยเพิ่มขึ้นมาตามจำนวนของ turn ตามปกตินะครับ นี่แล้วก็ระเบิดตัวเองต่อเลย ปุ้งปัง ก็ยังเบา <laughs> นะครับ อ่า ก็ก็แนะนำให้หลังจากที่น้องระเบิดตัวไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้มี monster ตัวอื่นๆเนี่ยที่คอยหนุนหลังนะครับ เพิ่ม Attack Bar เพิ่มอะไรให้น้องให้เรียบร้อยด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องตายฟรีนะครับ นี่ปึ๊บ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวรอน้องกลับมานะฮะ โอ้ยอัดแรงซะเหลือเกิน นี่เห็นไหมฮะ ก็ได้ฮิลมาสองครั้ง สองหมื่นเลย อันนี้เหมือนน้องติด อี เอ็กซ์ นะครับ ปึ๊บ นี่ก็เธอละเป็นหมื่นนะครับ ก็ชุบชีวิตตัวเองกลับมาได้ รักษาตัวเองได้ แต่ว่ามันก็ อืม ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีประโยชน์ไม่มากนะ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ อ่า น้องจะกลับมาอีกแล้ว น้องกลับมาอีกทีนึง ได้หรือยัง ไม่ครับผมกลับมาแล้ว โอ้โห ทีเด็ดมาก ยิงเข้าไปเลย แล้วก็ถ้าระเบิดตัวเองมันไม่น่าจะแพ้นะ ลองดูนะครับ ระเบิดตัวเองปึ้งเข้าไป อือระเบิดตัวเองแล้วก็กลายเป็นลูกออสนะครับ เหมือนได้ อี เอ็กซ์ กลับมาด้วยนะ เมื่อ เมื่อตะกี้นะ นี่ปุ๊บ กลับมา ได้มาอีกสอง <laughs> เอ็กบ่อยนะ <laughs> ฮิวตัวเองกลับมาอีกแล้ว เฮ้ยทำไมมัน cooldown มันเร็วจังระเบิดได้อีกทีนึงตึ้มระเบิดเวลา R นะครับ แปะตายไปเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้นะสำหรับน้อนนะฮะ ก็หลังจากที่เราได้ทดลอง เดี๋ยวเราจะลองอีกแบบ เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกแบบหนึ่งนะครับ ของน้อง อาร์ สี่สิบ นะฮะนั่นก็คือเดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้าเกิดว่าน้องตายเลยนะครับ แล้วก็มีวาไฟอยู่ด้วยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าเป็นเจ้าวอลคารีธาตุธาตุไฟแทน แล้วเราก็เปลี่ยนเจ้านี้เป็นเจ้า ROBO R สี่สิบ นะครับ ไปเล่นกันดูนะฮะ ฟึบ นี่ขึ้นมาแฟบ ก่อแตกดาบหักระเบิดตัวเอง โครม อันนี้ก็โอ้อันนี้จะใช้กับวาไฟไม่ได้นะครับ นั่นก็คือมันจะ activate กับตัวมันเองก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ต้องเข้า nuclear state นะครับ แต่พอมันตายแล้วเนี่ย เข้าใจว่าเดี๋ยวพอวาไฟชุบขึ้นมาเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะกลับมาเป็น nuclear state แล้วมั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตึ๊บตาย กลับมาเป็น เอ้ย อ๋อ กลับมาเป็นตัวเต็มเลยนะ อันนี้ก็จะทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีการปกป้องสองชั้นนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ cooldown กันนะ นี่จาก nuclear state เห็นไหมฮะ skill ก็จะยังยังยังอยู่ภายใต้ cooldown ก็ยังคิดว่าต่อให้คือพอมันระเบิดตัวเองตายไปแล้วเป็น nuclear state นะครับ มันยังจะต้องอรอสักอีกสอง turn เพื่อที่มันจะระเบิดตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าป๊ก อีกทีหนึ่งนะฮะแปะ ปึ้ง แล้วเราก็ซัดเข้าไปนะฮะ อ่า เรียบร้อย นี่แหละครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการทดสอบ ROBO R สี่สิบ นะครับผมในการทดสอบ skill ทุกๆอย่าง ในภาพรวมของมันนะฮะ ก็อย่างเดิมนะครับ อยากจะย้ำว่าคลิปนี้อย่าทำตามนะ เพราะว่าอันนี้คือแบบว่าผมพยายามศึกษาข้อมูลของมัน ในในในเบื้องต้นก่อน สิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราพูดถึงข้อข้อดีของมันก่อนแล้วกันครับ ข้อดีของมันคือมันเป็น monster ที่เป็นแบบตัวแทงที่ดีมากนะครับ มันมี skill ในการทำทั้งเกราะแตก แล้วก็มี skill ในการทำ damage หมู่ด้วยนะครับ พอมันตายเสร็จแล้วมันแบบมันตายยากตายเย็น คือมันจะแบบมีอ่ามันจะแปลงพอมันระเบิดตัวเองเสร็จแล้ว หรือมันตายไป มันจะมี state อีก state หนึ่งนั่นก็คือแปลงร่างเป็นอ่าโหมดนิวเคลียร์นะครับผมอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งทำให้ศัตรูเนี่ยต้องเบี่ยงเบนมาตีตัวตัวมันอีกรอบหนึ่งด้วยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็เป็นข้อดีนะครับ ส่วนข้อด้อยของมันเนี่ยคือคิดว่าด้วยความที่อย่างสมมติเราเราลงใน arena อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี monster อยู่สี่ช่องใช่ไหม ก็รู้สึกว่าตัวมันเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเปลืองช่องไปหน่อยนึงในตัวมันนะครับ ด้วยความที่มันไม่มีคุณคุณสมคุณคุณสมบัติในการแบบล่อศัตรูหรืออะไรเหมือนแบบพาดินแสงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นตัวที่มันทำเกมลำบากด้วยนะครับ แล้วก็ ในการที่มันระเบิดตัวตายไปเนี่ยมันทำให้แบบทีมเราเสียเสียโอกาสในการทำจังหวะได้อีกหลายๆแบบเลยทีเดียวอ่าก็คิดว่าเดี๋ยวตัวนี้อาจจะต้องแบบไอ้รอดู tactic อาจจะเล่นกับพวกทีมอ่าทีมชุบทีมอะไรได้สนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าทีม heal อย่างเงี้ยใช้ท่า heal ของเจ้าตัวเมียน้ำขึ้นมามันก็ทำให้ตัวมันกลับมาได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ส่วน rune ที่แนะนำนะก็จะเป็น อี เอ็กซ์ กับ Will นะครับผมหรือว่าเป็น Stun กับ Will ก็ได้นะครับก็สามารถแบบเอ้ยเพื่อนๆที่แบบอยากจะลองเล่นสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยตัว monster ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่มี mechanics ใหม่ที่ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวมากทีเดียวนะครับ artifact ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำ damage ในท่าระเบิดตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกตัวที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการฟื้นชีวิตก็ได้อย่างเช่นแบบฟื้นชีวิตมาแล้วเพิ่ม attack bar หรือว่าเป็นการฟื้นชีวิตมาแล้วแบบเพิ่ม เอช พี มาในปริมาณหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เวลาที่เป็น nuclear state สามารถที่จะ ฟื้นตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจสนุกทีเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อไปนะว่าเจ้าตัวนี้จะถูกเอาไปพลิกแพลงใช้งานยังไงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย